หลายคนเนี่ยเราเคยเป็นบ้างไหมที่มีคําถามมาถามพี่ปลาเลยว่าพี่ปลาทาไมมันชาชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้าชาทัว่วตัวมันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรที่ทําให้เกิดวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้วซึ่งพี่ปลานําประสบการณ์และความรู้จากการที่ดูแลคนไข้การให้ความรู้กับนักศึกษาต่างๆมาอยู่ในคลิปนี้นำความรู้นี้ไปใช้เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุและป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้อง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องยู u ูบเ e จที่ฟิชเพจ i ี่ฟิชพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังเราจะทํำยังไงเราจะรู้สาเหตุยังไงว่าทําให้เกิดอาการชาซึ่งอาจจะนํามาซึ่งโรคไรนั้นมีอะไรบ้างโอโ้พี่ปราหนูมีอาการชาค่ะเคยรู้สึกแบบน,นี้เลยรู้สึกว่ามือเท้ามันชา รู้สึกผิวหนังนานๆอุมันเป็นปืนๆยิบๆซาๆเหมือนเข็มทิ้มปวดแสบปวดร้อนมากเลยเสียวคล้ายไฟช็อตหรือแม้แต่การสูญเสียความรู้สึกอันนี้พี่ปราบอกเลยอาจจะเป็นอาการของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางชนิดข้อถัดมาก็คือบางครั้งนั่งกขวยห้างนานๆหรือว่าเราทําอะไรนานๆอมมันเป็นชาพี่ปลามันไม่รู้ตัวเองหรือว่าเป็นอะไร อยากจะรู้แล้วก็อยากจะรีบรักษาถ้ามันเป็นอันตรายอย่างที่พี่ปราบกหลายคนนั่งควุวยขาการใช้มือทำงานคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันหรือเล่นโทรศัพท์นานๆการถือของหนักหรือนกกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักอาจต้องระวังภาวะการกดทับของเส้นประสาทที่ทำให้มีการอ่อนแรงหรือไม่กล้ามเนื้อรีบได้อู้หูและยิ่งถ้าเรามีอาการชาที่ต้องรีบไปพบแพทย์คืออาการชาที่มากขึ้นเรื่อยๆ อาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรงอาการชาที่มีการผิดรูปหรือมีแผลร่วมด้วยอาการชาร่วมกับมือเท้าร้อนหรือเย็นปตกติพิพรามบ,บอกเลยนะว่าอาการชาเกิดขึ้นในทุกส่วนของร่างกายแต่ที่พบได้บ่อยคือบริเวณมือและเท้าเช่นมือชาเท้าชาชาปลายนิ้วมือโดยลักษณะของอาการชา,าอาจเป็นได้ทั้งสูญเสียความรู้สึก รู้สึกแบบผิวหนังนา,นา่นะเป็นปืดๆหรือมีความรู้สึกที่แสดงออกมากกว่าปกติเช่นคันยิบ,ยบๆซ่าๆเหมือนมันเข็มมันทิ่มมันแทงเหมือนไฟมันช็อตมันบอกไม่ถูกหรือว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรแต่บันชาทั่วตัวเลยพี่ป๋านอกจากนี้อาจเป็นอาการของโรคหรือสัญญาณแรกของโรคเช่นอาการชาจากการขาดวิตามินจากโรคเบาหวานอาการชาที่เกิดจากบางสาเหตุ หากทิ้งไว้อาจทาให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทอย่างเทา้าโรนทาให้การราักษาหรือฟืน้นฟูก,กลับมาต้องใช้เวลามากกว่าปกติมีคนถามมเป่าหูแล้วหนูต้องรู้สาเหตุของการชาแน่นอนค่ะถ้าเรารู้เราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูกถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องสาเหตุของอาการชามีดังต่อไปน,นี้ 1. อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลาง,ค,งคือสมองหรือไขสันหลังเช่น,นโรคหลอกเลือดสมอง โดยตำแหน่งของอาการชามักเป็นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายพี่ปลาบอกเลยอาจมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วยเช่นอ่อนแรงทรงตัวลำบากโดยอาการมักเป็นฉับพลันทันทีหรือโรคปลอกประสาทส่วนกลางอักเสบบอกเลยว่าอาจจะพบอาการบวมตามตำแหน่งต่างๆของระบบประสาทที่มีการอักเสบมีอาการเกรง็งมีรีเฟกต์การตอบสนองไวกว่าปกติร่วมกับอาการชาได้หลายตำแหน่งของร่างกาย สองอาการชาที่เกิดจากระบบเส้นประสาทส่วนปลายมีอาการผิดปกติอันนี้เราต้องรู้ภาวะรากประสาทถูกกดทับจากกระดูกต้นคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมภาวะการกดทับของเส้นประสาทในแขนขาโดยมักพบในตำแหน่งที่เส้นประสาทอยู่ตื้นและสัมพันธ์กับการนั่งหรือทำท่าเดินนานๆทำท่าทางใดๆซ้ำๆหรือมากเกินไปเช่นการนั่งไขว้าขา การใช้มือทำคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันโดยใช้มือและนิ้วเล่นโทรศัพท์นานๆหรือของหนักๆนักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักซึ่งอาจส่งผลให้มีการอ่อนแรงมีกล้ามเนื้อในรีบได้หากถูกกดทับนานๆการบาดเจ็บที่เส้นประสาทโดยตรงเช่ได้รับอุบัติเหตุทางนี้ขึ้นกับตำแหน่งของเส้นประสาทที่ถูกรบกวนด้วยโดยมกักจะมีอาการชาแบบสูญเสียความรู้สึกและก็อ่อนแรงร่วมด้วยหรือในบางราย โรคทางพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมมีผลอย่างไรมีคำเตาโรคทางพันธุกรรมที่ทำให้เส้นประสาทหรือปลอกประสาทส่วนปลายเสือ่อมโดยผู้ป่วยมักมีประวัติคนในครอบครัวมีการเกี่ยวกับปลายประสาทมักมีการผิดรูปของเท้าหรือมือเริ่มด้วยภาวะเส้นประสาทส่วนปลายาเสื่อมมักมีความเกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางกายเช่นปลายประสาทอาักเสบจะก็โรคเบาหวานหรือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ การติดเชื้อบานชนิดเช่นเชื้อไวร,รัสนูสวัสดโรคต่อมไรท่อเช่นภาวะต่อมเทอรอยเป็นพิษโรคไตเสื่อมการขาดวิตามินในผู้ที่ดื่มสุราต่อเนื่องเรื้อรังอันนี้สําคัญมากๆหรือในการได้รับยาหรือสารบางอย่างภูมิคุ้มกันแปรปรวนความเจ็บป่วยทางร่างกายที่รุนแรงหรือ ถ้าเราไม่แน่ใจยังอาจจะมีโรคที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติและเมื่อหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติแล้วก็จะทําให้เราเกิดอาการชาซึ่งมันมีรายละเอียดอย่างไรที่ปลายอยากจะให้ข้อมูลเพื่อเราจะได้รู้สาเหตุที่ชัดเจน 3. อาการชาที่เกิดจากโรคของหลอดเลือดส่วนปลายเช่นการอุดตันของหลอดเลือดแดง พี่ปลาบ,บอกเลยทําให้การไหลเวียนเลือดแดงเพื่อนาเลือดดีมาเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทส,ส่วนปลายลดลงนอกจากอาการชาบริเวณแขนขาแล้วยังมีอาการซีดลงอีกด้วยเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดแดงลดลงอุณหภูมิจึงลดลงปวดและคลำชีพจรไม่ได้การอุดตันของหลอดเลือดดาทําให้การนํากลับของเลือดและของเสียลําเลียงไม่ได้มีความดันในแขนขาสูงขึ้นและรบกวนการนําเข้าของเลือดแดงมาเลี้ยง ซึ่งส่งผลต่อที่มาเลี้ยงเส้นประสาทในที่สุดโดยมักจะมีอาการแขนขาบวมสีกร้ดชาปวดอ่อนแรงได้ข้อที่4โรคกล้ามเนื้อเช่นโรโออฟฟิสซินโดมเนื่องจากหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทหรือการไหลเวียนของเลือดไปยังเส้นประสาทอาจพบอาการชา 5. โรคข้ออักเสบอาการอักเสบของข้ออันนี้มีผลมาก และที่สําคัญที่พี่ปลายอยากจะเล่าให้ฟังเลยว่าหลายคนมักจะมีอาการชาคือพี่ปลามีเคสตัวอย่างซึ่งพอคขรู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรซึ่งเดิมตอนนั้นก็บอกปลายกระสายเขาอักเสบตอนนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือไปเท้าชาทั่วไปแล้วทํางานเหมือนไม่มีความสุขอันนี้สําคัญมากมาก หลายคนเห็นว่าอาการชาไม่ใช่อาการสําคัญก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่มาตรวจไม่มารักษาเมื่อ,อาการเป็นมากขึ้นถึงตอนนั้นต้องใช้การรักษาที่หนักขึ้นพี่ปลาอยากจะเน้นระยะวันนี้การให้ความรู้ในเรื่องสาเหตุของอาการชาต่างๆพี่ปลาก็ใช้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนให้กับนะักศึกษาให้กับพยาบาลให้กับคนใกล้ให้กับญาติเพื่อให้เขากลับไปดูแลตัวเองว่าเขามีสาเห,เหตุเหล่านี้ไหมมีการเหล่านี้ไหมจะได้รักษาแต่ละเนิน คำถามที่พี่ปลาย,ยาจะบอกทุกคนและนําไปใช้อาการชาแบบไหนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์โดยทั่วไปอาการชาที่เกิดร่วมกับาการปวดมาทําให้ผู้ป่วยเกิดความรําคาญหรือรบกวนชีวิตซึ่งบอกได้เลยว่าหลายรายมีอาการไม่พึงประสงค์ถ้าเรามีอาการชาที่มากขึ้นเรื่อยมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมีอาการในตําแหน่งอื่นๆเพิ่มขึ้นหรือตําแหน่งที่ต่อเนื่องกันอาการชาที่มีลักษณะว่าอ่อนแรง อาการชาที่มีการผิดรูปร่วมด้วยเราจะต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีอย่าปล่อยไว้ซึ่งถ้าใครรีบไปพบแพทย์แล้วจะรักษาได้แต่เนิ่นๆแล้วก็ไม่ทําให้การรุนแรงมากเกินไปถึงตอนนี้พี่ปราบ,บอกเลยทุกคนเอาความรู้นี้สาเหตุของการเกิดกระชันนําไปใช้แล้วบอกได้เลยว่าเมื่อมีการผิดปกติเราป้องกันไว้แต่เนิ่นๆเราก็จะไม่ป่วยเป็นโรคที่รุนแรง แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและมาแลกเปลนสิ่งดีกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง y u t ูบเอทีฟิชเพจเอทีฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปลายูทูเบอรช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูเบอรเพื่อที่จะนําสิ่งดีๆนี้ไปใช้และอย่าลืม